สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้พี่ฟิกกับพี่พี
สวัสดีครับ
นี่แต่งหน้าทำผมเจ้าสาว
แล้วก็เพื่อน
น้องมิ้นเสร็จแล้ว แล้วก็มีเพื่อนเจ้าสาวด้วยในบางส่วนนะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้างานเพราะว่าวันนี้น้องมิ้นเชิญ เพราะว่าเคยมาแต่งพี่สาวเขาแล้วรอบนึงเนาะเป็นงานแต่ง นี่หน้างานนะ นี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาว ตอนนี้กำลังเดินเข้างานละ หลบก่อนคนค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยว แอบเห็นเจ้าสาวแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าสาวนะ อดใจรอแป๊บหนึ่ง พี่พีไปดูเจ้าสาวก่อน Socialcam อยู่ ไปดูเจ้าสาวก่อน นี่อันนี้เพื่อนเจ้าสาวนะคะ คนหนึ่งที่
อันนี้เพื่อนเจ้าสาว
แต่งหน้าอ๋อแสงสว่างเกิน
เพื่อนเจ้าสาว
<laughs> นี่ นี่แต่งหน้าทำผมเพื่อนเจ้าสาวน้องแอลเหมือนกันไปไปหาเจ้าสาวกัน
นำเป็น
คนเยอะว่ะ เดี๋ยวออกไปเขียนได้ไหม
นำเป็นภารตะ
ขอแอบไปดูเจ้าสาวก่อนละกัน
เกษมพงศักดิ์
เออ เห็นเจ้าสาวยางตัวเล็กๆ
อยู่ไกล
ขอเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า
ขอบคุณ
แป๊บนึงนะ
ลงด้วยนะฮะ ขอบคุณท่านนายกประจวบวีระพัฒนากร
นี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ตู่
ขออนุญาต
เป็นพ่อที่รักของลูกอาร์ตเจ้าบ่าวของเรา
เจ้าสาวขออนุญาต อ่ะ เป็น Socialcam นะ ทักทายนี่คู่บ่าวสาวของเรา
ๆใช
สวัสดี่ครับ นี่อ่ะมีความสุขมากๆนะจ๊ะ อ่ะมาขอดูเจ้าสาวใกล้ๆหน่อย
สัมภาษณ์ก่อน
อืม เป็นไงบ้าง
ยังไม่ล่วงเลยให้มันล่วงก่อน
ร่วงใส่หน้าเจ้าบ่าวเต็มเลย
จริงเหรอ
ชอบไหมคะวันนี้
ยังไม่ได้เกลี่ยไง
เต้นด้วยค่ะ
เออ โอเค แขกเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวให้ดูเจ้าสาวแค่นี้พอเนาะ
ใช่ก็
คนสวยคนงามต้องดูน้อยๆโอเคบ๊ายบาย
ลากันไปด้วยกับเจ้าสาวภารตะของเรานะครับเฮโดบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
<laughs>